โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีวัยรุ่นกันพลาด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ Narin the Hero นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราอยู่ในช่วงของการเล่นเกมนะ วันนี้อยู่ในเกม เอส ดี Gundam G Generation Eternal กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกาชากันนะครับ หลังจากที่เราไปฟาร์มเพชรกันมาอย่างยาวนาน เพิ่งจะได้มาแค่ หกพันเจ็ดร้อย เพชรนะครับผม เดี๋ยวพอดีมีเพื่อนๆนะครับ มาคอมเมนต์บอกเหมือนกันนะว่า ถ้าจะได้ ยู อาร์ เนี่ย ถ้าจะเวลาสุ่มกาชาแล้วมันจะไม่เกลือเนี่ย มันจะต้องทิ้งเจ้า HARO นะครับไว้ที่ฐานนะ นี่ นี่ เขาบอกว่าต้องทิ้ง HARO ไว้ที่ฐานแบบนี้นะครับผม มันถึงจะ มันถึงจะออก ยู อาร์ เออ ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมขอลองหน่อยละกันนะครับ ว่ามันจะจริงอย่างที่เขาพูดหรือเปล่านะครับ แล้วตอนนี้นะครับมีอีเวนต์ อีเวนต์ใหม่นะครับผม เป็นอีเวนต์ของภาคกันดั้มวิงละมั้ง อ่า น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ เป็น Stage Selection เอ่อ ให้เราเล่นเป็น map อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ ผมก็เล่นไปนานแล้วล่ะนะครับ แต่ก็ เอ่อ เริ่ม เริ่มจะเปิดด่านที่สองแล้วตอนนี้นะครับ ผมก็เดี๋ยวมันเล่นไปเรื่อยๆนะนะครับ อันนี้เดี๋ยวค่อย ค่อยมาเล่นกันนะครับ อันนี้ก็เป็น เป็นอีเวนต์ใหม่นะตอนนี้อยู่นะครับ แล้วก็ในส่วนของตู้กาชาตู้ใหม่นะนะครับ ตู้กาชาตู้ใหม่ก็คือตู้ของวิงนี่แหละนะครับ ก็จะมี ยู อาร์ เป็นกันดั้ม เอ่อ เดไซนะครับผม แล้วก็มีตัวไหนอีกนะ เอ่อ ตัว บิลสไตร์นะครับ บิลสไตร์กันดั้มนะครับผม เดี๋ยวผมจะเล่นตู้นี้แหละ อืม ด้วยงบ หกพัน เพชรนะครับ ดูซิว่ามันจะได้ มันจะได้ ยู อาร์ ไหม ถ้าเราทิ้งเจ้า HARO ไว้นะครับ ที่ฐานนะนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวไปตู้ดั้งเดิมก่อนนะครับ นี่ผมมีตั๋วอยู่ หก ตั๋วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวขอดูก่อนซิว่ามันจะได้จริงหรือเปล่านะครับ ปั่นไปหกเลยนะครับ ตอนนี้ HARO อยู่ที่ฐานเรานะครับ ดูซิว่าจะเกลือไหมนะครับ จะเพิ่มโซเดียมหรือเปล่านะครับ อ๋อ ไปเลยปู่ อ่า มาลุ้นกันนะครับผม หกคูปองนะ ตัวแรกนะครับ อันนี้ อันนี้ผมไม่ค่อย ไม่ค่อยลุ้นเท่าไหร่หรอกนะครับ หก หกคูปองเนี้ย อ่า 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 ได้ S ได้ เอส เอส อาร์ นะ อ่า จี พี ศูนย์ศูนย์ นะครับ โอ้ เท่ ตัวนี้ยังไม่มีด้วยนะครับ อ่า จิม ไฮแซก โอเค ได้ เอส เอส อาร์ มาหนึ่งตัวถือว่าโอเคนะ เป็นตัวใหม่ด้วยนะครับ ยังไม่มีด้วยนะตัวนี้นะครับ ป่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปทำภารกิจของเรากันนะครับ สุ่มตู้ใหม่นะครับ ด้วยงบ หกพัน เพชรนะครับ แล้วก็มี HARO อยู่ที่ฐานนะ ดูซิว่ามันจะได้ ยู อาร์ มาไหมนะครับ ไป สามพัน เพชรแรก ลุยกันเลย ปึ้งเข้าไป อ่ะมาลุ้นกันนะครับ ไปเยี่ยงอ่า ปู ลุย เอออ่ะน่าลุ้นน่าลุ้นนะครับน่าลุ้นนะครับ เฮ้ยมี ยู อาร์ มาด้วยมี ยู อาร์ มาด้วยตัวหนึ่ง จริงจริงจริง อ่ะมาลองดูนะตัวแรกอืมจิมไนชิกเกอร์นะครับ Terrain High Mobility นะครับตัวนี้ Gun Cannon เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆนะผมเห็นแวบๆนี่ไงนี่ไง เอเลสวอร์ มาแล้วโอ้โห ได้ Dark Side Hell เฮ้ยหรือว่ามันจริงวะ หรือว่ามันจริงวะทิ้ง HARO ไว้ฐาน เฮ้ย อ่ะตัวแรกนะครับได้คนขับด้วยนะครับ โอ้โห คุ้มและคุ้มและวันนี้นะครับ ได้ HARO ด้วย เอส เอส อาร์ HARO ด้วยเออ ได้ยาน เอส เอส อาร์ ด้วยยาน support นะครับ ได้สุดาด้วยสุดาเออ สามพัน เพชรแรกนะผมถือว่าโอเคนะผมถือว่าคุ้มนะครับได้ตัวใหม่มาก็คือตัว HARO แล้วก็ตัว อ่านี่ นี่ตัวนี้ ตัว U ยู อาร์ เนี่ยนะครับ ไปไปอีกนะครับสุ่มอีก สามพัน เพชรนะครับดูซิว่ามันจะได้ตัวอื่นอีกไหมนะไปลุยเลย อ่ะสู้เขาปู มีสัญลักษณ์เปี้ยๆๆไหมนะครับจะได้ ยู อาร์ ไหมนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ เปรี้ยอีกแล้วเปรี้ยอีกแล้ว ใช้เซนอีกแล้ว นิวไท มีไหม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  อาจจะมีอาจจะมีอาจจะมีเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูนะ ตัวแรกอือมีโมไม่เป็นไร อันนี้อะไรวะ ลูเวนวูฟตัวใหม่หรือเปล่า เอส เอส อาร์ น่าจะตัวใหม่นะครับตัวนี้ไม่มีนะผมยังไม่มีนะ โอเค อ่ะตัวนี้ก็ เอส เอส อาร์ ได้คนขับมาด้วยนะครับถือว่าดีนะ เอส เอส อาร์ เฮ้ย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  โอ้โหได้ ยู อาร์ ยา support ถือว่าโอเคนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ Red Gundam Warrior นะครับ Red Warrior นะ อ่ะ สรุปว่าเราปั่นไป หกพัน เพชรนะครับ เราได้ ยู อาร์ มา มารอบละหนึ่งครั้งนะครับรอบละหนึ่งตัวเป็นยาน support หนึ่งแล้วก็ แล้วก็เป็นตัว Mobile Suit หนึ่งนะครับก็ถือว่าดีถือว่าดีนะถือว่าไม่เกลือนรอบนี้นะครับ โอเคโอเคนะครับถือว่าครั้งนี้เราประสบความสำเร็จนะ อ่าเดี๋ยวไปดูพวกภารกิจต่างๆก่อนนะครับมีอะไรที่เราต้องไปเคลมมั่งนะครับของรางวัลต่างๆนะครับ ก็เก็บกันก่อนนะครับแล้วก็ อ่ะไปเล่นไปทำภารกิจกันให้ครบๆนะตอนนี้นะครับสร้างหุ่นเนี่ยผม เขามีมาให้สร้างแล้วที่เป็นตัว เดี๋ยวผมต้องเลือกสร้างดีๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันใช้เงินค่อนข้างเยอะนะ เป็นล้านเลยนะครับ ที่จะเปลี่ยนตัว เอส เอส อาร์ ให้เป็น ยู อาร์ นะ ตัวนี้นะครับ กันดั้ม Aquarius นะครับ อืม แล้วก็พวกเซต้าพวกนี้นะครับ จริงๆผมอยากทำตัวนี้นะ ผมว่ามันเท่ดีเหมือนกันนะ เนี่ยตัวเนี้ย นะครับ ตัว เซต้ากันดั้ม สาม ตัวนี้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าจะเป็นเพราะ HARO หรือเปล่านะ ผมทิ้ง HARO ไว้ที่ฐานนะครับ เขาบอกว่าทิ้ง HARO ไว้ที่ฐานนะ เวลาเราไปปั่นกาชามันจะได้ ยู อาร์ นะ แต่ผมลองแล้วมันก็ได้ มันก็ได้นะ ไม่รู้จะเป็นเพราะ HARO หรือเปล่านะครับ เพื่อนๆลองเพื่อนๆก็ลองไปลองดูแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับสำหรับการมาปั่นกาชานะครับ หกพัน เพชร หกพัน เพชร ครั้งนี้นะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จนะ โอเคนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ